ธรรมภาษิต อย่ามีตัวตนสำหรับเจริญ อย่ามีตัวตนสำหรับเสื่อม จิตที่ไร้สติปัญญาคือจิตที่หลับไหล ย่อมจะกระเพื่อมไปในทางสุข กับทางทุกข์ ความสุขและความทุกข์จะไม่มีอิทธิพลต่อจิตที่เห็นแจ้งเลย เพราะว่าความสุขและความทุกข์เป็นอาการที่ออกมาจากความหลับไหลแห่งจิต เป็นอาการที่ออกมาจากอวิชชา ถ้าไม่สละสิ่งเก่าไปเสีย จะได้สิ่งใหม่มาได้อย่างไร ความอยากมีฤทธิ์ อยากมีเดช อยากมีอำนาจ อยากมีวาสนา อยากมีคนสรรเสริญ ยกย่องบูชา คือความมืดบอดอย่างที่สุด ของผู้ที่บวชเข้ามาในร่มกาสาวพัสตร์ แม้แต่เรื่องในชาตินี้ เราก็จำเป็นจะต้องลืมไปให้หมด แล้วเรื่องชาติก่อน เราจะรู้ไปทำไม แม้แต่เรื่องคนด้วยกันเอง เราก็จะต้องทำเป็นหัวหนวก ตาบอด แล้วเรื่องผีสางเทวดาจะไปรู้มันทำไม จงรู้เรื่องในกายและใจนี้ก็พอว่าไม่น่ายึดมั่นถือมั่น เรื่องโลกภายนอกทั้งหลายทั้งปวง สรุปลงในคำว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่น่าสนใจอะไร ผู้บำรุงบำเรอ ปรนเปรอกายนี้ คือผู้มืดบอด ที่เราเป็นโรคประสาทอยู่ก็เพราะความอยากดี อยากเด่นเหนือคนอื่นนั่นเอง สุขและทุกข์คือการกระเพื่อมตัวของอวิชชา เหตุการณ์ในโลกทั้งปวงเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย เดินภายนอกเป็นฉันใด เดินภายในก็เป็นฉะนั้น เดินภายใน เป็นฉันใด ดินภายนอก ก็เป็นฉะนั้น สักแต่ว่าดิน ไม่มีตัวเรา ไม่มีของเรา ไม่มีคนสัตว์ ไม่มีหญิงชาย อย่าเห็นว่ากายนี้ต่างจากก้อนดิน ก้อนหินหรือท่อนไม้ไปเลย ในเมื่อมันเป็นสิ่งเดียวกันคือธาตุดิน อย่าเห็นคนว่าต่างจากสัตว์ อย่าเห็นหญิงว่าต่างจากชาย อย่าเห็นตายว่าต่างจากเป็น อย่าเห็นเกิดว่าต่างจากดับ ความอยากมีฤทธิ์นั่นแหละเป็นตัวขวางทางนิพพาน การบรรลุธรรมที่แท้จริง ไม่มีตัวผู้บรรลุ คนดีกับคนบ้าเหมือนกัน คนดีมันก็ปรุงแต่งอยู่ภายใน ให้หัวเราะร้องไห้ เกลียดคนโน้นรักคนนี้ แต่ว่ามันเก็บเอาไว้ แค่ภายในไม่ได้แสดงออกมาภายนอก เขาเลยเรียกว่าคนดี ส่วนคนบ้ามันประสาทไม่สมบูรณ์ เลยเก็บไว้ภายในไม่ได้ เลยนึกจะหัวเราะก็หัวเราะออกมา นึกจะร้องไห้ก็ร้องไห้ออกมา เพราะฉะนั้น คนดีก็คือคนบ้า คนบ้าก็คือคนดีไม่ต่างกัน ความรักเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม พึงเพิ่มพูนความสละ อดีตไม่ใช่ของเรา อนาคตไม่ใช่ของเรา ปัจจุบันไม่ใช่ของเรา ไม่มีตัวเราในการใดๆ แค่ต้องยินดียินร้ายกับปัจจุบันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ยังไปขุดคุยอดีตและวาดภาพอนาคต เอามายินดียินร้ายอีกอย่างนี้ไม่เป็นบ้าจะทนไหวเหรอ เกิดกับตายมีความหมายอย่างเดียวกัน เพียงแต่ชื่อไม่เหมือนกัน จงเลิกคิดเสียให้ได้ว่า ต่อไป ภายภาคหน้าจะไปไหน จะอยู่ที่ไหน จงเลิกกังวลเสียทีว่า จะขาดแคลนปัจจัยสี่หรือไม่ ข้าพเจ้าจะพยายามละ ชื่อเสียงและเกียรติยศอย่างไม่อา ไม่อาลัยใยดี ไม่มีใครเจริญ ไม่มีใครเสื่อม ในทุกสิ่งอย่างเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา บุญไม่เที่ยง ผู้ทำบุญก็ไม่เที่ยง วิบากของบุญก็ไม่เที่ยง บาปไม่เที่ยง ผู้ทำบาปก็ไม่เที่ยง วิบากของบาปก็ไม่เที่ยง ฉะนั้น จงอย่ายึดมั่นยินดี ปรีดาเสีย อกเสียใจ ต่อบุญและบาปเลย ไม่มีตัวเรา มีแต่ตาเห็นรูปแล้วดับไป หูได้ยินเสียงแล้วดับไป จมูกได้กลิ่นแล้วดับไป ลิ้นได้รสแล้วดับไป การถูกต้องโผฏฐัพพะแล้วดับไป ใจรู้ ธรรมารมณ์แล้วดับไป ตัวเราคือมายาภาพ ที่จับต้องไม่ได้ มีจริงอยู่ในโลก จิตนี้มันตื่นเต้นหวาดกลัวต่อเงาที่จิตออกไปวาดภาพ มาหลอก ตนเอง เหมือนคนที่วาดเสือแล้วกลับมากลัวเสือ ที่ตัวเองวาดขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างทุก ปรากฏการณ์ในโลกเป็นเพียง มายาภาพ แต่ผู้มีอวิชชาโมหะกลับไปหลงเป็นจริงเป็นจัง จึงต้องยินดียินร้ายตื่นเต้นหวาดกลัวอยู่ทุกเมื่อ เชื่อวัน ที่เราเป็นทุกข์อยู่ก็เพราะว่าไม่มีจาคะนั่นเอง ไม่รู้จักสละละทิ้งเลย ตัวเราไม่มีอยู่จริง ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเรา ตัวเราเป็นกลลวงที่อวิชชามันแสดงขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จะถือเกลียด จะถือเกียรติ ถือศักดิ์ศรีไปทำไม เพื่ออะไร เพื่อใคร คิดดูให้ดี ตัวเขาไม่มี ตัวเราไม่มี ทั้งหมดล้วนแต่เป็นดินน้ำไฟลม รูปธรรม นามธรรม เป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งไปต่างๆนานา ละครชีวิตทั้งหมดนี้เป็นเพียงเงามายาที่อวิชชามันผูกขึ้น ตามสัจจะความจริงแล้ว ไม่มีอะไรนอกจากรูปธรรม นามธรรมที่เกิดดับ เกิดดับ